ครับกับสวัสดีครับผมกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับผม ไหวไหม ว้าวว้า สิน้ำใส่กันนี่ไหม ว้า ครับกับสวัสดีครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งนะครับผม วันนี้ก็พามาดูทีมงานดัมกรีน พามาดูทีมงานดำกรีนครับ ผมมีแต่ลูกลังทั้งนั้นเลยได้นี่ ในแซมมิ่งบอกวิ่งสี่คันเห็นสามคันเอง มาดูล็อกกี้ครับ โอ้สติกเกอร์นี่ลอกออกเลยเนี่ย เออ คนขับไมโครโดยช่างเขียว สายยา ทุกคน เดี๋ยวดู ยูทูบเบอร์ โยนไป ปกเกือบ อยากบีบแต่สามช่า อยากบีบแต่สามช่า
บีบแต่สามชา
เออ
ไปเจ้าคือบ่บีบ
แล้วแบบจะบีบแบบประเทศนอกให้ฟังเอาไหม
จะไปไหนต่อ
แต่แต่แต่
ฮะ
แต่แต่
จะไปไหนต่อ
แต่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 ฮะ ไม่รู้ครับ
นี่มีโปรเจกต์ไหนไปบ่
โปรเจกต์ก็ยังไม่รู้เลย ถามมุ้งหุง
งงไปไหนต่อจ๊ะ ฮะ ไม่รู้ ได้กี่คลิปแล้ว ใช่เหรอ
โอ้ตั้งแต่น้ำมีเยอะนี่เหลือนิดเดียวเองนะน้ำเริ่มลดละ บ่อนี่ครับ ไหนบอกวิ่งวิ่งอยู่สี่คัน
เขาวิ่งแปดคันวันเนี้ย เขาจอดกินข้าวอยู่เขายังไม่มา
เคยตกน้ำไหม เคยตกน้ำไหม ประเทศไหน
ฮะ
ประเทศไหน
โครกา
ฮะ
โครกา
โชครัตดา
โครกา อะไรมาโชครกาอะไร
นี่ก็เป็น บ่อขุดที่แบ่งครึ่งกับบุญรอดดำทีมนะครับมาขุดที่เก่าอีกแหละ โอ้นี่ก็ดินลูกรังนี่สวยเลยนะ ดินผสมลูกรัง มาดูล็อกกี้เครื่อง คันนี้นะครับจะขึ้นไหวไหม แรงบักจก
โอ้โหในลำคอเจ้า ในลำคอ
โอ้จกเลย อันนี้ก็มากาเฮีย คันนี้น่าจะเรื่องเครื่องร้อยเก้าห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ จอล็อกกี้
ได้ ได้
อ่าเจ้าเขียวไงครับร้อยเป็นวงก็บอก
ได้ ไม่มาขับอยู่นี่เลย
ไม่ได้ประขับให้เรืองแสงแล้วหรือเปล่า <laughs> โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ดูดูมาดูกันว่าจะขึ้นไหวไหม อ่ะเต็มแล้ว ไป ลั่นๆหน่อยสิ ตรงโอ้ตรงนี้มันน่วมตัวนี้ ไหวไหมไหวโอ้เกือบสุดโอ้ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม หมดว้าหมดแรง โอ้หมด ถอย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  ถอยถอยถอย โอ้มันน่วมแล้วเนาะทางขึ้นเนาะ ดูอ่ะ มันต้องพุ่งเลยนะ คันเร่งมีเท่าไรเหยียบให้หมดเลยลูกพี่ อย่าบิกอย่าบิก ไหวไหมหมดไหมรอบนี้ โอ้ ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผม
โอ้มาแล้วมิมลอเล็กชาแนล ขับโดยแช็คผมเซอร์ อาแซก เร็วๆหน่อยวะ แซกลงมาเลย ลีล่ำลีลาหนอ นี่ครับมิมลอเล็กชาแนลมาแล้ว ไอ้หลอน
อะไรครับ
ลองบีบมั่ง อ่ะไปดูคันนู้นนะ แซกผมเซอร์ เฮ้ยเฮ้ยมาแซก เออ เฮ้ยเฮ้ยหน้ารถคุ้นๆป่ะเฮ้ยหน้ารถคุ้นๆป่ะ อาแซก
ใครอยู่หน้ารถนะ
อาแซก
ไหน จะเอ๋โอ้ยแซงเอ้ย โอ้ นิ่งนิ่ง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันก่อน น้องตะละละแรง
โอ้ยเสก ว้าว สนุกเฮฮาปาร์ตี้ครับ
สายเจ้าหน้าดินนะพี่น้อง
ใช่เหรอ
ใช่ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ น่าจะผู้ผู้จัดการน่าจะโทรมาเปลี่ยนแปลงให้เอาหน้าดิน ถ้าโทรก็ขึ้นไป
มาดู อย่าบอกนะจะถอยขึ้นไปบนนู้นเลยอ่ะ อาแซก
เอาละก็ผิดเลย เอาเกียรติ
มีเด็กอยู่หน้ารถเนาะ
เมียมาด้วย
โอ้ไอ้บักจกเอ้ย น่าเกลียดบักจกเฮ้ยไปป้วนบักจกไป มา โอ้น่าจะหน้าดินครับนี่โอ้สบายเลยงานนี้แมคโคร อู้ไอแซค ดูบักจกดิไอ้บักจกใช่ไหม วะ ควันดำ ควันดำต้องแรง ใช่ไหม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube X น้ำซิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ